เชิญเชิญสิขอเชิญทางนี้เถิดคุณ ร่วมทำบุญ เกื้อกูลพระศาสนา วัดจัดงานก็ต้องการร่วมศรัทธา มาเถิดมาพุทธศาสนิกชน วัดจัดงานก็ต้องการให้เจริญเชิญเถิดเชิญขอเชิญมาสร้างกุศล อย่าเบื่อหาว่าเบียนเบียดอย่าเกลียดนินทาว่าบน วัดเราจนอยู่ตำบลกันดารเชิญสิจ๊ะเชิญสร้างพระปฏิมา โบสถ์ศาลาทั้งกุฏิและวิหาร ก่อเจดีย์สร้างคัมภีร์ใบลานสร้างสุสานสร้างสถานธรรมเม สร้างหอไตรก็เอาไว้ใส่คัมภีร์ หอกลองมีเอาไว้ตีบอกเพลงขุดสระน้ำใสสะอาดอย่าขาดช่วยกันกาเกณฑ์ให้พระเนนเพื่อบำเพ็ญบารมี เรามีวัดเรามีรัตนตรัย กล่อมจิตใจให้เมตตาปราณี รู้บาปบุญรู้คุณความดี ด้วยเรามีศีลธรรมประจำตน แก้วเงินทองนั่นเป็นของธรรมดา สิ้นชีวาเอาไปไม่ได้สักคน แบ่งออกสร้างบุญรอท่าชาติหน้าได้มีที่ตน ตัดกังวลมาสร้างกุศลสบายใจ เชิญเชิญสิขอเชิญทางนี้เถิดคุณ ร่วมทำบุญ เกื้อกูลพระศาสนา วัดจัดงานก็ต้องการร่วมศรัทธา มาเถิดมาพุทธศาสนิกชน
ลานิยาจามา ลานิยาจามา อา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณัง
กา ภิพุทธ ปะทังทินาปะทา กาโหตุสาเพปิปะนิโนเหขันตุสาพทาภาวนาวิรตาโห
กาเมสุมิจฉาจารา
เอวะเมวะอิโตทินังยถามะนิโชติระโส สัพพะโรติติกายุเตสเน ยา ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา ภาเว นะสทาสุ
การแสดงนะครับ จากทีมงาน คณะจากผู้ก็จะได้รับชม การแสดงธรรมเทศนาหนึ่งกันเพื่อเป็นอนุ
เชิญเชิญสิขอเชิญทางนี้เถิดคุณ ร่วมทำบุญ เกื้อกูลพระศาสนา วัดจัดงานก็ต้องการร่วมศรัทธา มาเถิดมาพุทธศาสนิกชน วัดจัดงานก็ต้องการให้เจริญเชิญเถิดเชิญขอเชิญมาสร้างกุศล อย่าเบื่อหาว่าเบียนเบียดอย่าเกลียดนินทาว่าบน วัดเราจนอยู่ตำบล กันดารเชิญสิจ๊ะเชิญสร้างพระปฏิมา โบสถ์ศาลาทั้งกุฏิและวิหาร ก่อเจดีย์สร้างคัมภีร์ใบลานสร้างสุสานสร้างสถานธรรมเม สร้างหอไตรก็เอาไว้ใส่คัมภีร์ หอกลองมีเอาไว้ตีบอกเพลงขุดสระน้ำใสสะอาดอย่าขาดช่วยกันกาเกณฑ์ให้พระเณรเพื่อบำเพ็ญบารมี เรามีวัดเรามีรัตนตรัย กล่อมจิตใจให้เมตตาปราณี รู้บาปบุญรู้คุณความดี ด้วยเรามีศีลธรรมประจำตน แก้วเงินทองนั่นเป็นของธรรมดา สิ้นชีวาเอาไปไม่ได้สักคน แบ่งออกสร้างบุญรอท่าชาติหน้าได้มีติดตน ตัดกังวลมาสร้างกุศลสบายใจ เชิญเชิญสิขอเชิญทางนี้เถิดคุณ ร่วมทำบุญเกื้อกูลพระศาสนา วัดจัดงานก็ต้องการร่วมศรัทธา มาเถิดมาพุทธศาสนิกชน
ยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายาคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทิยามิสาวาทาวิ
สุราเมระยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ยัมปิ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะภันเต สัตตปรัชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะ
วัดภูเขาหลง นอนฟังอาตมานอนฟังนะ มันมีหลากหลายที่
ลำดับต่อไปพระสงฆ์ก็จะได้กระทำอภโลกกรรม นะครับ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับผ้า อานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควร แก่พระดำรงอินทรโต ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำ Kathin รัฐารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระสงฆ์พระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ สาธุ
วารทั้งหมดนะครับ ผ้าบาตรผ้าไตร
ไม่มีทำไม
ครับ